สวัสดีครับ มาพบกับช่องพังศรีจันทร์คนสวยนะครับ มันเจ็บได้หลุดครับวันนี้ครับ จะเดินไปไหน มีคนตัวน้อยนะครับ ไอ้สุ
ไม่ว่าของไอ้แก้ว
ก็ส่งมานะ
ของไอ้แก้ว
จะมาไอ้ฮอดก็ลักกี้จัวฮะเนาะ ก็ลองส่องจัวเนาะ
เอาไปยอมสักขาลองแม่วะเนาะ แม่
ก็ฮอก็ลองส่องอยู่ ฮอทิน
แม่
เดินตามไปครับ นี่มีคนน้อยเดินตามไปอีก
เราจะเพียงเอาสัตว์เนาะ ยายเห็นเอาสัตว์อะไรบางที่
มันซัดแต่ปอปอคลองเนาะ
ยายนอนสัตว์บอเป็นโคสองเนาะ
คันตูดครับคันตูด ถูต้นไม้ครับ คันตูดคัน ถูต้นไม้ครับ
ยายนอนสัตว์บอวันไหนเนาะ ยายนอนสัตว์บอเป็นที่เฮ้ย คือทำสอง ไอ้เคยกลัวบ่พาสองกินกินแน่เนาะ
ฮะ เงี้ยเนาะน่าเครียด มาเปิดเครียด มากระเด้อ
มันจะต้นบ่
แล้วมันเอาไปดู
เพื่อจูกู วางก็นาบ่
เอาเจ็บเอา ขึ้นในสีจันในสีจันห้อยเพื่อได้เลย
สี่สี่จันวอเขากัน
สีจันบ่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 ยอมไปตรงเนาคุกลำ
เนาะตวงมาเนาะ
คือติดติด
ไม่ยอมจี
แล้วก็
จวดคเดสีจัน
ฮะ
มันจะขึ้น
โกตู้เฮ
โอ้ยละไม่ดอนนะ
มอนต่อรอตู้เฮ
เจจูนะ เจจู
หากบดิง
โอ้มันเอายาไม่ช้างกินด้วย
ยอมตอง
วันนี้ แม่เจี๊ยบได้หลุดนะครับ
นักข่าวเลย
หลุดไปกินกอไผ่ครับสงสัยชอบกินกอไผ่ครับ
เขียนนาบา
อยากงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด กินหน่อไม้งัดทั้งงัด
อยากกินแกงหน่อ
มาเจอไหม
ไม้
มา
ที่พาไปเลี้ยงควาย
เหรอ มา มา มา
แต่บู
มา
ฟันตัวบนไหน
มา อืม
ตรงนี้
มามา เรียกให้มาแล้วไม่เจ็บอ๋อเออ ตอนแรกว่าจะขี่ไปวัดป่าเขา หากินอาหารกินโต๊ะจีนเขา ทีนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ไปครับ
คนตกแล้ว คน
ถูต้นไม้แล้ว ถูต้นไม้แล้วครับ
มันใช่เนาะ เฮ้ย มันจะยืมของนายจู
วันนี้เฉลิมพลปลูกช้างไงครับ
มันก็เราต้องบอก
เฉลิมพล ต้องปลูกไว้ชั้นสองอันนะครับ คนเดียว ความปลอดภัยครับ หมูสองอัน
เราไปตัดเทียนของ
ไอ้ส้มจูเทน ไอ้ส้มจู
ตรงนี้
สมัยใจยัง หลังจากไปดูมันเจ็บแล้วก็ จะมาดูสีจันทร์ต่อนะครับ จะมาเนี่ยสีจันทร์ มาเนี่ย ฮะ ฮะ มาเนี่ย พูดยากจัง มาเนี่ย ปีไปทำอะไรอ่ะ มาเนี่ย มามา ฮะ มาทำอะไรอย่างนั้นล่ะ มาเนี่ยเออ พูดง่ายหน่อย เล่นแต่โคลนทั้งวันทั้งคืน ทำอะไร กินอะไร ฮะ ทำอะไร หืม ฮะ มา กันอันอ้าไหม มา มา สวัสดีสวยมาสูง เสียงไหนเสียง เสียงดังฟังชัดเสียง เสียงดังฟังชัดครับ สูงเสียงด้วย เสียง สูง เสียง มันเบิ้ลด้วยเบิ้ลด้วยเบิ้ลอีกเออ เสียงดังฟังชัดมากครับศรีจันทร์ เล่นแต่โคลนทั้งวันทั้งคืน ศรีจันทร์เนี่ย ฮะ